iPad Pro แรงขนาดไหน น่าใช้ไหมนะครับ Apple เพิ่งเปิดตัว iPad Pro ตัวใหม่ออกมานะครับ มันดียังไง มันแจ๋วยังไง น่าใช้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ Apple เพิ่งเปิดตัวนะครับ iPad Pro ตัวใหม่มานะครับ ตัวนี้มันเปลี่ยนโฉมมากเลยนะครับ มันมีดีอะไรยังไงมั่งเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา Buddy Creation เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อบัตนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Buddy ก็ได้นะครับทำงานเกี่ยวกับ video production นะฮะ อยู่ที่ แอล เอ นะครับสหรัฐอเมริกามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะครับ เกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพตัดต่อแสงสีเสียง ไม่ว่าจะเป็นแค่จากมือถือหรือว่ายันขึ้นไปถึงกล้องใหญ่ หรือว่าชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ subscribe ติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะครับ เราจะมีวิดีโอพวกนี้มาแชร์ให้คุณอยู่เรื่อยๆนะฮะ หรือว่าใครที่กำลังเรียนรู้ตัดต่อ Final Cut Pro หรือตัดต่อทางมือถือเนี่ย นะครับใน YouTube เนี่ยนะครับ ผมมี playlist นะครับที่แยกเอาไว้เลย จะได้ไม่ต้องไปหายากนะครับ ก็เข้าไปใน playlist ของ Final Cut Pro หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็เข้าไปไล่ดูได้เลยนะครับ อยากเรียนรู้อะไรก็วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ฝาก subscribe แล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับ เอาวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง iPad Pro นะครับ iPad Pro ตัวใหม่ที่ Apple เพิ่งเพิ่งเปิดตัวออกมาเนี่ยนะครับ ถามว่ามันน่าใช้ไหมนะครับ แล้วเพราะอะไรนะครับ มันมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันเปลี่ยนโฉมเลยนะครับ แต่ว่าชื่อมันก็บอกแล้วนะ iPad Pro เพราะฉะนั้นราคามันก็คือราคา Pro เลยนะฮะค่อนข้างแพงนะครับ ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ยัดเข้ามาใน iPad อันเดียวเนี่ย อันเล็กๆอันเดียวเนี่ย จริงๆ ไม่เล็กก็สิ ตัวใหม่นี่ใหญ่มาก <laughs> ค่อนข้างใหญ่เลยด้วยซ้ำนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยชิปของมันก่อนเลยนะครับ iPad Pro ตัวใหม่นี่ครับ ตอนนี้มันเป็นชิป เอ็ม วัน นะครับ คือถ้าคุณที่ตามเทคโนโลยีหรือตาม Apple อยู่ตลอดคุณจะทราบว่าไอชิป เอ็ม วัน เนี่ยเป็นชิปตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นชิปที่เปลี่ยนนะครับ Apple ในในในโน้ตบุ๊กนะครับ ในใน iMac อะไรพวกนี้ตอนนี้จะเปลี่ยนหมดแล้ว แต่ว่าใน iPad ตัวนี้เอาชิปตัวนี้มาใช้แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันเหมือนคุณยกเอาโน้ตบุ๊กอ่ะเนี่ยที่คุณใช้อยู่เนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับของ Apple เนี่ยเอาพลังความแรงของโน้ตบุ๊กอ่ะมันยัดใส่ iPad แล้วอ่ะมันแทบจะไม่ได้เป็น iPad แล้วมันมันจะกลายเป็นแบบว่า <laughs> เป็นโน้ตบุ๊กในร่างของ iPad แล้วอะไรเงี้ยคือมันแรงมากจริงๆนะครับโอเคอ่าแล้วก็มันมีถึง แปด core ซี พี ยู นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เร็วขึ้นสำหรับ ซี พี ยู เลยนะครับ คุณสามารถจะตัดต่อนะครับ คุณสามารถตัดต่อ โฟร์ เค วิดีโอใน iPad Pro ตัวใหม่นี้ได้แบบสบายๆเลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ กราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ พวกคนที่ คนที่ ต้องใช้กราฟิกแรงๆนะครับ กราฟิกตัวนี้เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าแรงใช้ได้ทีเดียวนะครับ สำหรับ iPad Pro ตัวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องดีไซน์นะครับ ดีไซน์ตัวนี้นะครับอตอนนี้เขาให้ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ เขาให้ถึงสองเทราไบต์เลยนะครับ storage ซึ่งแบบว่าสองเทราไบต์นี่เยอะมากนะ คือใส่ไฟล์ใส่รูปใส่วิดีโอใส่อะไรได้แบบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องมานั่ง คอยเอา external hard drive มานั่งเสียบแล้วนะครับ ก็คือ storage ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับที่ต่อตรงตรงตูดนะครับ ตอนนี้มัน support ให้เป็น Thunderbolt ได้แล้วนะครับ Thunderbolt ก็คือว่า มันจะแรงขึ้นมากกว่าเดิมอีก แล้วก็มันจะเร็วขึ้นสำหรับคุณที่จะต้องใช้ external อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าสมมติว่าเป็น hard drive อะไรพวกนี้นะครับ มันการอัปโหลดดาวน์โหลดการ transfer ไฟล์อะไรพวกนี้มันจะเร็วมาก มันจะไม่ช้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น Thunderbolt นะครับ แล้วก็คุณยังสามารถ ต่อจอนะครับ แยกสมมุติคุณใช้ iPad แล้วคุณอยากต่อจอแยกออกไปเห็นบนมอนิเตอร์ใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยนะครับ ใน character การทำงานของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน สมมุติคุณนั่งทำอยู่กับบ้านแต่ใช้ iPad แล้วต่อจอ ได้นะครับ คุณภาพได้ถึง หกเค นะครับ คือว่าถ้าคุณมีจอ หกเค อยู่นี่ คมชัดเลยนะครับ ภาพต่อไปเป็นเป็นจอมอนิเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ แน่นอนที่สุดครับ ตอนนี้เทคโนโลยีมันมา ห้าจี ไปแล้ว ตัวนี้ก็ support ห้าจี ด้วยสำหรับคนที่ ใช้ต้องการความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็ support ห้าจี แล้วนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ แล้วคุณก็ยังสามารถใช้ Live Streaming ได้แบบ พอเป็น ห้าจี นี่ Live Streaming คุณไปที่ไหนที่คุณมีสัญญาณคลื่น ห้าจี คุณก็ ไลฟ์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ สบายๆเลยไม่ไม่ต้องกลัวภาพกระตุกแล้วนะครับ เพราะมันค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่อง อีกอันหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าหลายคนคงจะชอบนะฮะผมไม่ได้ใช้ iPad Pro นะครับ แต่บอกเลยว่าพอตัวนี้มันออกมาแล้วแบบ ถึงกับทบทวนเลยว่า iPad ตัวที่มีอยู่มันก็เก่ามากแล้ว จะหาเรื่องเปลี่ยนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคงต้องปรึกษาคนที่บ้านก่อนนะครับ ว่าจะจะให้เปลี่ยนไหมแล้วจะใช้แล้วจะคุ้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า เรื่องกล้องของมันนะครับ คุณภาพกล้องของ iPad Pro นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ มันให้ถึง สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ แล้วเลนส์เลนส์ที่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจอตรงนี้นะครับ มันเป็น ultra wide แล้วนะครับ คือเลนส์มันจะกว้างมาก คือเลนส์มันจะกว้างถึงว่าคุณวางปุ๊บมันก็จะ capture ห้องเล็กๆของคุณได้แบบสบายเลยนะ มองเห็น หมดนะครับ นอกจากเลนส์ที่มันกว้างแล้วนะครับ มันก็ยังมีเหมือนเป็น motion tracking นะครับ ก็คือว่าสมมติว่าคุณกำลังทำกับข้าวอยู่ คุณวางจออยู่ แล้วก็กำลังคุยกับ ญาติคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณนอกจากจะเห็นกว้างทั้งห้องครัวคุณแล้วคุณเดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ มันยัง track หน้าคุณได้ด้วย มันเหมือนกับเหมือนกับนะครับ เหมือนกับกล้องอ่ะมัน pan ตามคุณไป คุณเดินไปไหนกล้องก็ pan ตามคุณไปแต่จริงๆแล้วกล้องมันไม่ได้ pan นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นตัว อ่ามันเป็นตัวโปรแกรมที่มันสั่งให้เป็นแบบนั้น คือกล้องมันอยู่นิ่งๆ แต่ว่าเนื่องจากว่าความใหญ่ของกล้องความกว้างของกล้องนะครับ มันก็จะซูมแล้วก็ capture แล้วก็จะ detect หน้าของคุณไว้แล้วมันก็พยายามที่จะ zoom in zoom out แล้วก็ move ตามคุณไปนะครับ แต่ตัวกล้องไม่ได้ move นะครับ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ สมมติว่าคุณอยู่คนนึงอย่างนี้แล้วอยู่ดีมีคนโผล่เข้ามาอีกมุมกล้องหนึ่งเป็นสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปิดกว้างขึ้นให้จับคนให้เห็นให้รู้ มันก็จะฉลาดพอที่จะรู้ว่าเอามีคนสองคนอยู่ในเฟรมนะ มันก็จะให้คุณทั้งสองคนอยู่ในเฟรมได้อะไรเงี้ย ถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบเออโอเคมากๆเลยนะครับ ควรจะมานานแล้วอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่ามาตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จอภาพนะครับ จอภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้มันก็คมกริบอยู่แล้ว Apple นี่ก็ได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเรื่องจอเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อเป็น Smart เอช ดี อาร์ แล้วนะครับ เอช ดี อาร์ สาม นะครับ แล้วก็มี LiDAR Scanner ด้วยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอะไรพวกนี้คุณคงจะพอรู้จักเทคโนโลยีนี้แล้ว เพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ iPhone เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ คุณถ้า เป็นเล่น Apple อยู่หรือว่าติดตาม Apple อยู่ก็คงจะทราบว่ามันคืออะไรเราไม่ต้องคุยเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับ อ่ะคราวนี้นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังสามารถ unlock iPad ด้วย Face ไอ ดี แล้วนะครับ ก็เหมือนเหมือน iPhone แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ จอมันเนี่ยนะครับ จอมันเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ อ๋อแต่ว่าจะต้องบอกว่าจอนะครับ Retina Display เนี่ย โอเค คุณคง expect อยู่แล้ว มันควรจะเป็น Retina Display นะครับ แล้วก็แต่ส่วนจอของจอ Pro นะครับ จอ iPad Pro รุ่นตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ มันมี สอง ขนาดนะครับสองไซส์นะครับ ตัวที่เป็น สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ มันจะเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ แล้วนะครับ คือความคมชัด ความสว่าง brightness contrast อะไรพวกนี้มันจะคมกว่ารุ่นเล็กของมันนะครับ ซึ่งมันมี สอง ขนาดก็คือมี สิบเอ็ด นิ้วกับมี สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ สิบสองจุดเก้า นิ้วก็ไม้บรรทัดกว่าๆเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ ที่ใครที่ชอบเล่นนะครับ ก็อาจจะต้องคิดถึงเรื่อง เอ่อการพกพา ในการเดินทางด้วยว่า มันจะสะดวกไหมอะไรเงี้ย ผมได้ยินมาหลายคนที่แบบว่า ชอบมากแล้วซื้อ Pro ไป แต่ถึงเวลาปุ๊บ แทนที่มันจะติดตัวคุณไปไหนมาไหนมากขึ้น มันกลับไม่ได้ติดตัวคุณไปไหนมาไหนมากขึ้นเท่ากับ iPad ตัวเก่าของคุณ เพราะว่ามันใหญ่มาก มันใหญ่กว่าไม้บรรทัดอีกอะสิบสอง นิ้ว สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยมันเกินฟุตกว่าๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับ คุณจะต้องดูว่ากระเป๋าใส่คอมคุณหรือกระเป๋าที่คุณถือไปทำงานเนี่ย มันใส่ได้หรือเปล่านะครับอย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาของมันก็ ถ้าเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งก็ สำหรับ iPad ก็ไม่ได้ถูกนะ ไม่ได้ถูกนะ แต่ความแรงความเร็วของมันนะครับ ในในตัวนี้ความที่มันเปลี่ยนโฉมมันขนาดนี้นะ ดีไซน์ก็มาเฉียบอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันน่าเล่นไหม ถ้าใครที่คิดว่าเป็นโปรแล้วเล่น iPad ใช้ iPad อยู่เป็นประจำนะครับ ผมว่าตัวนี้ น่าอัปเกรดครับ น่าอัปเกรดมากสำหรับโปรนะครับ เพราะว่าความแรงความเร็วของมันของของมันเนี่ยมันมันไม่ใช่ iPad แล้วอ่ะ มันคือเหมือนคอมพิวเตอร์แล้วอ่ะ แต่ว่าอยู่บนหน้าตาของ iPad อะไรเงี้ย ชิปมันจะเร็วมากนะครับ ก็อันนี้วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ iPad Pro นะครับ ใครที่ชอบไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนยังไง ผมผมเอาตรงๆผมอยากเปลี่ยนมากนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้คุ้มหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมตัวผมเองก็ยังต้องไปทบทวนอยู่เหมือนกันว่า มันจะใช้งานได้คุ้มไหม เราใช้ iPad กันในชีวิตประจำวัน เยอะขนาดที่จะยอมเปลี่ยนเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าคุณที่ใช้อยู่เป็นโปร ผมว่า คุ้มมากครับที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดต iPad Pro ตัวใหม่ของ Apple นะครับที่เพิ่งออกมานะครับ ถ้าชอบก็อยู่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ฝากส่งหัวใจดวงเล็กๆมาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ Subscribe นะครับ ถ้าแชร์ด้วยจะยิ่งดีมากๆเลยจะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมากครับ ไม่ให้สวัสดีมากครับ สวัสดีเฉยๆครับ <laughs> โอเค สวัสดีครับ